Thai PBS Podcast. View the world via the voice.
Starstuff เรื่องเล่าจากดวงดาว The Space TH.
สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ Starstuff เรื่องเล่าจากดวงดาวครับ ผมอิงจิรสินอัศวกุลครับ
ส่วนผมนิกชินพงษ์เลี่ยนพานิชครับ
วันนี้กลับมาอยู่กับคุณนิกอีกเช่นเดิมนะครับ เพราะว่า
ครับผม
ดูคอมเมนต์จากสัปดาห์ก่อนๆเนี่ยดูหลายคนจะชอบคุณนิกเป็นพิเศษเลยเนาะ
หวังว่านะครับ
โอเคครับ ในปี 2024 มันเป็นช่วงที่เข้าสู่ peak ของช่วงที่เรียกว่า Solar Maximum คุณนิก มันจะเข้าเป็น cycle ของตัว Solar Cycle อะทุกๆ 11 ปี
<laughs> อืม
ซึ่งมันจะมีช่วงที่ Solar Minimum ก็คือกิจกรรมบนดวงอาทิตย์อะมันน้อย กับช่วงที่เป็น Solar Maximum คือช่วงที่กิจกรรมบนดวงอาทิตย์อะเขาเยอะ
อ่า
มีช่วงทั้งหมดเป็นคาบ 11 ปีเนาะ ซึ่งทีนี้เราจะมาคุยกันว่า เอ๊ะ Solar Maximum แล้วมันเกี่ยวอะไรกับข่าวที่เกิด ออโรราเกิดขึ้นใน ทางซีกโลกเหนือละ เรียกว่าไงดี ซีกโลกเหนือได้ไหมคุณนิก
เรียกได้ว่าบริเวณซีกโลกเหนือและซีกโลกใต้ละกันบริเวณใกล้ขั้วเหนือกับใกล้ขั้วใต้อย่างนี้ดีกว่า
ซึ่งก็มันมีภาพถ่ายที่ทีมงาน Space TH ที่อยู่ที่แคลิฟอร์เนียถ่ายรูปมาเป็นออโรราที่เรา เห็นได้ในพื้นที่ที่ละติจูดที่ค่อนข้างลงมาต่ำแล้วนะคุณนิก
ครับ
ซึ่งปกติพื้นที่แคลิฟอร์เนียเนี่ยมันจะไม่ค่อยมีเหตุการณ์แบบออโรราหรอกเนาะ ครั้งนี้เรามาดูกันดีกว่าครับคุณนิกว่าทำไมพายุสุริยะเนี่ยมันถึงแบบว่ารุนแรงจังเลย ทำไม ปกติมันไม่เคยมีเหตุการณ์พวกนี้เกิดขึ้นที่แคลิฟอร์เนียนี่ แล้วอย่างนี้มันส่งผลกระทบกับสนามแม่เหล็กโลกยังไง วันนี้เรามาคุยกันเรื่องนี้กันดีกว่าครับว่าอะไรคือ geomagnetic storm แล้วก็อะไรคือตัวพายุสุริยะเนาะ เริ่มจากพายุสุริยะก่อนดีกว่าคุณนิก
ครับ
เราจะได้ยินคำว่าพายุสุริยะและลมสุริยะเนาะ ซึ่งทีเนี้ยคำว่าพายุสุริยะมันคืออะไร เราเล่ากันอย่างนี้ดีกว่าครับว่าดวงอาทิตย์เนี่ยมันเป็นวัตถุ ที่เป็นเหมือนทะเลของพลาสมาดีกว่า การเกิดขึ้นของตัวความร้อนในดวงอาทิตย์เนี่ย มันร้อนมากจนกระทั่งที่มันทำให้เกิด อะตอมต่างๆที่มันอยู่ข้างในตัวดวงอาทิตย์อะ มันสูญเสียตัวอิเล็กตรอนไปหมดเลย ไม่ว่าจะเป็นอะตอมของฮีเลียมหรือไฮโดรเจนพวกเนี้ยพอมันสูญเสียอิเล็กตรอนไปปุ๊บ มันก็เลยกลายเป็นสถานะของสิ่งที่เรียกว่าพลาสมาขึ้น ซึ่งพลาสมาเนี่ยมันก็เป็นสถานะของการเป็นประจุ แล้วคุณลองนึกภาพว่าประจุ เป็นนับไม่รู้กี่ล้าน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 ประจุเนี่ย
อืม
มันเคลื่อนที่พร้อมกันอะ มันจะ สร้างสนามแม่เหล็กขนาดไหน
คือต้องเรียกได้ว่าต้องย้อนกลับไปเรื่องไฟฟ้าสมัยประถมเนาะ
ไฟฟ้านิดนึงละกันใช่
เพราะว่า อะไรก็ตามที่มีประจุก็จะสร้างสนามแม่เหล็ก อยู่แล้วนะฮะ ซึ่งสนามแม่เหล็กของดวงอาทิตย์เนี่ยฮะก็คือยืดออกไปแบบไกลมากซึ่งเราก็ส่งยานอวกาศเนาะไปทั้งไปใกล้ดวงอาทิตย์เพื่อไปวัดในระยะใกล้อย่างยาน Solar Parker Probe เนาะ แล้วก็ยานที่ไปยังขอบของ สนามแม่เหล็กของดวงอาทิตย์ซึ่งก็คือยาน Voyager ซึ่งได้เลยพ้นขอบของสนามแม่เหล็กดวงอาทิตย์ไปเมื่อปี 2012 ที่ผ่านมานะฮะก็จะเห็นได้ว่าตั้งแต่แบบว่า
อ่าใช่
ตัวยานเนี่ยออกจากโลกไปตั้งแต่ปี 1977 เนี่ยใช้เวลา 30-40 ปีสเกลมันใหญ่
สเกลมันใหญ่ขนาดที่ว่ามันเลยดาวพลูโต
ใช่
เลยแถบไคเปอร์ไปอีก
อีกใช่
ซึ่งมันไกลมากแสดงว่าตัว คุณคิดดูดิว่าสนามแม่เหล็กมันแรงขนาดไหน
อืม
มากพอที่จะเกิดอย่างนั้นได้แต่มันมีเหตุการณ์หนึ่งที่ไม่ค่อยปกติเท่าไหร่ดีกว่าในตัว ดวงอาทิตย์คือ เราดันพบว่าขั้วของดวงอาทิตย์เนี่ย
อืม
แก๊สต่างๆอ่ะมันหมุนช้ากว่าตรงเส้นศูนย์สูตร
อืม
ซึ่งพอแก๊สมันหมุนช้ากว่าปุ๊บมันก็เหมือนการลากตัวเส้นสนามแม่เหล็กจากเดิมที่มันควรจะ พุ่งในทิศของเหนือใต้ปกติมันก็โดนลากไปเพราะว่าตัวพื้นที่บางพื้นที่อ่ะมันเคลื่อนที่เร็วกว่า
อืม
มันก็เลยเกิดเป็นชั้น layer ที่เหมือนภาพล้มแบบนี้ซึ่งพอมันเป็นเหตุการณ์แบบนี้ขึ้นปุ๊บสนามแม่เหล็กบางส่วนเนี่ยมันก็เลยเกิดการ reconnection กันก็คือ
อ่ะคุณอิงก็เลยจะบอกว่าสมมุติเราเปรียบเทียบสนามแม่เหล็กเป็นเหมือนเส้นเชือกใช่ไหมแล้วเมื่อเส้นเชือกอ่ะมันโอเคมันไม่เท่ากันอยู่ๆมันก็จะเหมือนว่าทำให้เกิดปมขึ้นอันหนึ่ง
เกิดการ อ่า อืม
แล้วเมื่อมันมาติดกันมันจะ snap
อืม
หรือว่าขาดขึ้นมา
ใช่
ซึ่งสิ่งที่หลุดออกมาก็คืออะไรครับ
สิ่งที่หลุดออกมาเนี่ยมันยังไม่หลุดดีกว่า
อืม
มันเรียกว่าโป่งพองก่อนดีกว่า
อ่ะเป็นพองก่อนอ่ะ step แรก
เป็นพองขึ้นมาซึ่งไอ้โป่งพองขึ้นมาเนี่ยมันได้ลากตัวสิ่งที่เรียกว่าพลาสมา
อืม
ขึ้นไปกับการโป่งพองนั้นด้วยเลยเกิดเป็นสิ่งที่เรียกว่าจุดดำบนดวงอาทิตย์เพราะว่าจากเดิมที่ความร้อนอ่ะ มันจะต้องถูกแผ่บริเวณพื้นผิวของมันของดวงอาทิตย์ที่เราเรียกว่าตัวโฟโตสเฟียร์เนาะ
อืม
ตัวโฟโตสเฟียร์ซึ่งพอความร้อนจากเดิมที่มัน จะอยู่แค่ตรงโฟโตสเฟียร์ไม่ได้ไปไกลกว่านั้นมันมีการโป่งพองของตัวเส้นสนามแม่เหล็กเกิดขึ้นเนี่ยมันก็เลยทำให้ ความร้อนบริเวณจุดของโฟโตสเฟียร์มันลดลง เกิดเป็นจุดดำขึ้นมา
อืมก็เลยเห็นเป็นสีดำ
ใช่เพราะว่าความร้อนมันถูกแผ่ออกไปด้านบนของโฟโตสเฟียร์อีกทีหนึ่ง
อืมคือความจริงแล้วจุดดับไม่ได้แบบมีลักษณะเรียบเนียนเหมือนที่เรามองดูในภาพแต่ความจริงจุดดับก็เหมือนเรียกว่าเป็นภูเขาของพลาสมาได้ไหม
ใช่ ใช่
อ่า
มันคือคลื่นขนาดยักษ์ของพลาสมาเลย
ว่าเป็นคลื่นแต่แค่มุมมองจากบนโลกเราส่องไปมาดูเป็นหลุม
ใช่มันดูเป็นหลุมเป็นบ่อแต่จริงๆมันเป็นคลื่นขนาดยักษ์เกิดขึ้นอยู่บริเวณนั้นนะครับทีนี้พอเกิดคลื่นปุ๊บสิ่งที่เกิดขึ้นต่อมาคือบางทีคลื่นสองคลื่นอะชนกันพอดีบางครั้งมันก็หักล้างกันพอดี
เป็นบ่อ อืม อืม อืม
แต่บางครั้งมันเสริมแรงมันมากกว่าเดิมหรือบางครั้งมันกลายเป็นสร้างสนามแม่เหล็กใหม่ขึ้นมาแล้วก็ปลดปล่อยตัวสนามแม่เหล็กเดิมออกไปซึ่งสิ่งนี้เราเรียกว่า magnetic reconnection ครับปรากฏการณ์นี้มันเกิดขึ้นในพื้นที่ที่สนามแม่เหล็กอ่ะมันมีการตัดกันพอดี
อืม อืม
ซึ่งมันจะสร้างตัวหน้าคลื่นของเส้นสนามแม่เหล็กใหม่เกิดขึ้นมาครับ
อืม
ในบางครั้งเนี่ยตัว magnetic reconnection อ่ะมันสามารถเปลี่ยนตัวพลังงานของสนามแม่เหล็กอ่ะเป็นแสงได้ เราเรียกว่าเกิด
อืม
solar flare ขึ้นมา จะเห็นเป็นการสว่างวาบปุ่มขึ้นมาใช่ไหมครับ
อืม
แต่ทีเนี้ยในบางครั้งเนี่ยการที่ตัวสนามแม่เหล็กเชื่อมต่อกันเนี่ยตัวสนามแม่เหล็กมันเลยเสริมพลังงานมากกว่าเดิม
อืม
เลยเกิดสิ่งที่เรียกว่า CME ขึ้นมา
อืมก็เป็นคนละอย่างกับ solar flare
ใช่
ถ้าปลดปล่อยมาแค่แสง
อืม
แบบแป๊บเดียวก็มาถึงโลกเนาะเพราะแสงมันไม่มีมวล
ใช่
อ่ะเราก็จะเรียกว่า solar flare
แต่ตัวสนามแม่เหล็กที่มันปลดปล่อยออกมาคุณนึกภาพว่าสนามแม่เหล็กมันต้องเดินทางค่อนข้างนาน
อ่า
คือทุกครั้งที่เราเห็น CME อ่ะเราจะนึกภาพมันเป็นก้อนมวลเนาะ
อืม
แบบก้อนมวลของ
เพราะว่าชื่อของมันก็คือ CME นะก็ย่อมาจาก Coronal Mass Ejection แปลเป็นไทยก็จะงงๆนิดหนึ่งการระเบิดของมวลสารโคโรนา
อืม อ่าใช่
โควิดหรือเปล่า <laughs> ต้องเกริ่นกันว่าโคโรนา
<laughs> ซึ่ง เกริ่นก่อนว่าโคโรนาคืออะไร
โคโรนาคือชั้นบรรยากาศรอบนอกของดวงอาทิตย์ครับ
อืม
อืมเนาะ และคำว่าปล่อยมวลสารโคโรนาหมายความว่าการ reconnection ของสนามแม่เหล็กเนี่ยมันทำให้อนุภาคเนาะที่อยู่ใน
มันโดนกวาดไปด้วย
โดนกวาดไปด้วยที่อยู่ในชั้นบรรยากาศรอบนอกของดวงอาทิตย์ที่เรียกว่าชั้นโคโรนานะฮะเขาก็เลยเรียกว่าการระเบิดของมวลสารโคโรนาซึ่งการระเบิดของมวลสารโคโรนาเนี่ยมันก็ไม่ได้เหมือนว่าเกิดเป็นรัศมีเป็นวงแหวนรอบดวงอาทิตย์เนาะทีหนึ่งมันจะเป็นเหมือนว่าพองมาจุดหนึ่ง
อืม
ออกมาจุดหนึ่งมันเหมือนเป็นกระสุนที่สุ่มทิศทางพอสมควรว่าจะเกิดบริเวณพื้นผิวไหนแล้วก็พุ่งออกไป
อืม
ถ้าโลกดันไปอยู่ตรงที่จุดที่มันเล็งพอดีก็ <laughs> โชคร้ายไป
อ่ะ
เหมือนอย่างที่เกิดขึ้น
เรามาคุยกันเรื่องในความเข้าใจผิดนิดนึงดีกว่า
อ่า
CME เนี่ยโอเคมันคือพายุสุริยะดีกว่า
อ่า
พายุสุริยะกับลมสุริยะต่างกันยังไง ถ้าเราคุยกันแบบเร็วๆก็คือพายุสุริยะเนี่ย มันคือสิ่งที่เกิดขึ้นจากสิ่งที่เกิดปรากฏการณ์ magnetic reconnection เนาะ
อือฮึ
แต่ลมสุริยะเนี่ยมันคืออนุภาคทั่วไปที่มันถูกปล่อยจากดวงอาทิตย์อยู่แล้ว
เป็นเรื่องปกติ
เป็นเรื่องปกติ คือคุณนึกภาพว่าในบางครั้งที่ที่ร้อนขนาดนั้นมันก็คงจะมีแบบอนุภาคบางอย่างมาหลุดออกมาเนาะ
อืมตลอดเวลา
ตลอดเวลาอยู่แล้ว
อืม
ดังนั้นไอ้พวกอนุภาคที่มันหลุดออกมาจากตัวพื้นผิวของดวงอาทิตย์เนี่ยเราเรียกว่าลมสุริยะดีกว่า
อืม
แต่สำหรับตัว CME หรือพายุสุริยะเนี่ยมันเกิดขึ้นเมื่อตัว magnetic reconnection คือมันเชื่อมต่อกันพอดี แล้วมันก็เลย
อ่า แล้วมันก็เอาอะไรในชั้นบรรยากาศออกมา
เหมือนการพ่นปรูด ใช่
ใหญ่ๆที่หนึ่ง
ใช่ใช่ใช่
แล้วก็เป็นการโจมตีแบบสุ่มของดวงอาทิตย์พอสมควร
ก็ไม่ค่อยสูงดีกว่า เพราะว่าตรงจุดมันจะเป็น
อืม
บริเวณจุดดำดีกว่า คือถ้าเราเห็นว่าจุดดำเมื่อไหร่
แต่เราก็ไม่สามารถทำนายได้ว่าจุดดับอยู่ตรงไหน และถ้าจุดดับอยู่ตรงไหนแล้วแต่เราก็ยังไม่สามารถแบบทำนายได้แน่นอน
เท่าไหร่ว่าจะเกิดขึ้นเมื่อไหร่
ด้วยความแม่นยำขนาดนั้น
ผมพูดดีกว่า
แต่ถ้ามันเกิดขึ้นมาแล้วเราก็จะรู้ว่าอีกกี่ชั่วโมงมันจะมาถึง
อืม
อย่างนั้นมากกว่า
อ่าฮะ CME เนี่ย เวลามันปล่อยออกมาเนี่ย มันจะปล่อยมาพร้อมกับสิ่งหนึ่งเสมอด้วย นอกจากตัวก้อนมวลสารทั้งหมด
คืออะไรครับ
สนามแม่เหล็ก
อืม
สนามแม่เหล็กของดวงอาทิตย์อะมันจะถูกปลดปล่อยออกมาด้วยเนี่ยอย่างในภาพเนี่ย
อืม
คุณจะเห็นว่าเส้นสนามแม่เหล็กเนี่ยมันยังคง เชื่อมติดกับตัวพื้นผิวของดวงอาทิตย์อยู่ไม่สิเรียกว่าข้างในดวงอาทิตย์เลยดีกว่า
อืม ก็ไม่แปลกใจเพราะว่าสนามแม่เหล็กดวงอาทิตย์มันก็ยืดไปถึงขอบระบบสุริยะอยู่แล้ว
<laughs> ใช่ใช่
การที่จะมีเส้นหนึ่งเกิดใหม่ขึ้นมาตรงมาอย่างโลกก็ไม่ใช่เรื่องแปลกอะไร
อืม
เพราะว่าสนามแม่เหล็กเกี่ยวอะไรเพราะว่าอนุภาคมีประจุจะวิ่งตามแนวสนามแม่เหล็ก
ใช่ทีนี้เรามาพูดถึงพายุสุริยะมาโดนโลกดีกว่า
อืม
คนมักจะคิดถึงตัวอนุภาคที่มันมาพร้อมกับตัว CME เนาะ
ครับ
ว่ามันต้องแบบรุนแรงมากเลยชนโลกแล้วเกิดแบบออโรร่าอะไรอย่างนี้ขึ้นมา
อืม
จริงๆแล้วโอเคมันก็ถูกส่วนหนึ่งละกันครับว่า CME มีอนุภาคพลังงานสูงและเวลามันวิ่งเข้ามามันชนโลกแต่อย่างที่ผมพูดไปก่อนหน้านี้ว่า CME อ่ะมันมีตัวสิ่งที่เรียกว่าสนามแม่เหล็กตามมาด้วยเวลาการพุ่งชนเนี่ยมันจะเกิดสิ่งที่เรียกว่ามีโอกาสเกิดเหตุการณ์นี้ดีกว่าเรียกว่า magnetic reconnection กับตัว magnetic ของโลกด้วย
ก็กระทบกับสนามแม่เหล็กโลกด้วยเพราะโลกเราก็มีสนามแม่เหล็กเหมือนกัน
ใช่คือ เรามันจะมีได้2กรณีคือกรณีแรกคือ
อืม
magnetic มันไม่ reconnection คือตัวแนวของสนามแม่เหล็กสมมติมันชี้ขึ้น แล้วตัวสนามแม่เหล็กของดวงอาทิตย์
อันนี้ต้องดูรูปประกอบไปด้วยเนาะไม่งั้นจะงงๆนิดนึง
<laughs> โอเคก
เพราะโลกก็มีสนามแม่เหล็กเหมือนกัน
็คือ สนามแม่เหล็กสมมติสนามแม่เหล็กโลกมันชี้ขึ้นแล้วสนามแม่เหล็กของตัวดวงอาทิตย์มัน แนวนอนเนาะวิ่งตามแนวนอนอย่างเงี้ยมันก็ไม่เกิดการ
อ่า
reconnection กัน
อ่า
แต่ถ้าสมมุติเราชี้สนามแม่เหล็กโลกมันยังคงชี้ขึ้นเหมือนเดิมเนาะแต่ตัว
อืม
magnetic มันชี้ลง
อืม
อย่างเงี้ยเกิด reconnection ขึ้น
อืม
ซึ่งทำให้ตัวสนามแม่เหล็กโลกอ่ะมันค่อนข้างเขาเรียกว่าสูญเสียพลังงานไปดีกว่า
อืม
และการที่สูญเสียพลังงานมันทำให้เกิดตัวเส้นสนามแม่เหล็กใหม่ ที่มันจะเกิดการสั่นอย่างรุนแรงอย่างรวดเร็ว
อืม อืม
ซึ่งพอเกิดการสั่นอย่างรุนแรงและรวดเร็วเนี่ยมันก็จะ
เอาอนุนำพาอนุภาคพลังงานสูงเข้ามา
มาชนโลก
บริเวณขั้วเหนือและใต้
แต่สิ่งที่น่ากลัว มันไม่ใช่อนุภาคพลังงานสูงหรอกเพราะว่าผมพูดได้เลยว่า ชั้นบรรยากาศของโลกอะ หนาแน่นมาก
อืม
มากมากพอที่จะ
ก็จะช่วยกรองรังสีได้ระดับหนึ่งเลย
ใช่คือไม่ได้กรองระดับหนึ่งกรองได้หมด
เยอะเลยอืม
ได้ทั้งหมดผมพูดอย่างนี้ดีกว่าว่าทั้งหมดเลย
แทบหมด
มันจะเกิดสิ่งที่เรียกว่า air shower ขึ้นมาปรากฏการณ์ air shower คือปรากฏการณ์ที่อนุภาคสักตัวหนึ่งอ่ะมันวิ่งชนกับตัวชั้นบรรยากาศของโลกนะ
อืม
มันจะทำให้เกิดการปลดปล่อย พลังงานขึ้นมาแล้วเกิดเป็นอนุภาคใหม่ ขึ้นมาเต็มไปหมดเลยไม่ว่าจะเป็นมิวออนโพซิตอนอะไรอย่างเงี้ยเกิดขึ้นมาซึ่งมันทำให้เกิดสิ่งที่เรียกว่า air shower เป็นตัวการแผ่กระจายของ
อืม
radiation
ก็คือพลังงานมันก็ถูกถ่ายเทมายัง อนุภาคต่างๆในชั้นบรรยากาศของโลกอะแหละ
ชั้นบรรยากาศของโลก
ก็มาทำปฏิกิริยากัน
ใช่ซึ่งก็โอเคมัน
อืม
พูดอย่างนี้ดีกว่าว่าพอมันเกิดเป็นอนุภาคใหม่แล้ว
อืม
อนุภาคเดิมอะที่มาจากดวงอาทิตย์อะ มันไม่มาถึงโลกไง
อืม
ก็คือเราปลอดภัย
อืม
ชีวิตบนโลกปลอดภัยเหมือนที่ข่าวเวลาเราพูดถึงเรื่องตัว พายุสุริยะทุกครั้งอะมันจะพูดว่าบนโลกปลอดภัยไม่ต้องกลัว
อืม
แต่สิ่งที่เราควรจะกลัวเนี่ยมันคือตัวสนามแม่เหล็กโลกมากกว่า
อืม
เพราะว่าพอเกิดตัว reconnection ปุ๊บสนามแม่เหล็กโลกจากเดิมที่มัน เป็นสนามแม่เหล็กโลกธรรมดาเนี่ยแหละ
อืมที่คุ้มกันเราปกติ
คุ้มกันเรา มันดันกลายเป็นสนามแม่เหล็กโลกที่เคลื่อนที่ไปพร้อมกับเส้นแนวของตัว <laughs> เขาเรียกว่าอะไรอะของตัวสนามแม่เหล็กของ CME ไปด้วย
ของดวงอาทิตย์ไปด้วย
ซึ่งคุณนึกภาพออกใช่ไหมว่าพอมันเชื่อมกันแล้วก็กลายเป็นก้อนเดียวกันคือสนามแม่เหล็กก้อนเดียวกันเลยนะ
อืม
แล้วทีนี้พอถึงจุดที่ตัวสนามแม่เหล็กของ CME อ่ะมันผ่านไป สนามแม่เหล็กโลกมันก็จะไปเชื่อมติดกันข้างหลังนึกออกไหม
อือฮึ
แล้ว
ไป snap กันที่ด้านหลัง
snap กันด้านหลัง
อ่า
และทีเนี้ยตัวสนามแม่เหล็กมันก็เลยเกิดสปริงเกิดขึ้น แล้วมันก็ลากทั้งหมดอ่ะกลับเข้ามากลายเป็น spring effect ที่มีการสั่น resonance ขึ้น แล้วเราก็กลับมาดูที่บนโลกเราดีกว่า ว่าทำไมเราต้องกลัวแบบสนามแม่เหล็กโลกมัน snap กันเราเกิด resonance ขึ้นมาอะไรแบบนั้นด้วย สิ่งที่อุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์บนโลกอะกลัวกันมากที่สุด มันไม่ใช่แม่เหล็กพลังงานสูง แต่เรากลัวแม่เหล็ก ที่ต่อให้มีพลังงานไม่เยอะ แต่มันมีการเปลี่ยนฝักของแม่เหล็กเยอะ ฝักก็คือเส้นสนามแม่เหล็กอะมันมีการเปลี่ยนแปลงเร็วๆ
อือฮึ
ถ้ายิ่งเร็วมากๆเนี่ยมันยิ่งทำให้เกิดกระแสในตัวสายไฟอะไรพวกนี้เยอะ
อือฮึ
แล้วมันทำให้เกิดกระแสที่มันเป็นย้อนกลับขึ้นมา ซึ่งไอ้กระแสที่มันย้อนกลับเข้ามาเนี่ย คุณนึกภาพว่ามันเกิดขึ้นกับ สนามแม่เหล็กของโลก แล้วก็เกิดขึ้นกับตัว สายไฟทั้งหมดบนโลกใบนี้สิ มันจะสร้างกระแสไฟฟ้าเยอะขนาดไหน
อืม
ซึ่งเรามีสายไฟยาวแบบไม่รู้กี่ล้านกิโลเมตรบนโลกบนพื้นผิวของโลกนะ แล้วสนามแม่เหล็กของโลกอ่ะมันมีการ snap กลับมาแล้ว มันเกิดการ resonate ขึ้นมาอย่างรวดเร็วแบบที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 ด้วยความเร็วแบบ frequency สูงมาก คืออย่างในโนอาเขามีการทำการ research กระแสไฟฟ้ามันมีโอกาสที่สามารถเพิ่มได้มากสูงถึง 1 ล้านแอมแปร์ซึ่งปกติอ่ะ ในสายไฟแอมแปร์มันไม่ได้สูงมากหรอกไม่ได้ถึงขั้น 1 ล้านแอมแปร์แน่นอน
อืม
ดังนั้นการที่มันเพิ่มขึ้นถึง 1 ล้านแอมแปร์ได้เนี่ยมันคือสร้างความร้อนมหาศาลในสายไฟ และอาจทำให้เกิดการระเบิดขึ้นของ อุปกรณ์ต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นหม้อแปลงไฟฟ้า หรือเกิดความร้อนในท่อส่งน้ำมันอย่างเงี้ย
อืม
ซึ่งอย่างท่อส่งน้ำมันเนี่ยมันสามารถเกิดความร้อนได้สูงถึง 200 องศาเซลเซียสเลย
อืม
ซึ่งแน่นอนว่าของข้างในมันเดือด แล้วก็เกิดการขยายตัวระเบิดท่อระเบิดอะไรอย่างงี้เกิดขึ้นมา
อืม
ซึ่งเหตุการณ์พวกนี้มันก็เคยเกิดขึ้นแล้วนะคุณนิก
ครับผมอย่างเหตุการณ์พายุสุริยะที่เคยเกิดขึ้นนะครับก็คือเหตุการณ์ เมื่อช่วงเดือนก่อนที่ผ่านมาเนาะที่เราได้เห็นแสงออโรรานะครับอย่างที่เกริ่นไปตอนต้นของรายการนะฮะแต่มันก็มีเหตุการณ์ที่เรียกได้ว่ารุนแรงมากกว่านี้เกิดขึ้นนะฮะในอดีตอย่างที่มีชื่อเสียงที่สุดนะฮะก็คือเกิดขึ้นในช่วงกลางยุค 80 นะฮะ198ทศวรรษที่ 1980 ที่มณฑลรัฐควิเบกนะฮะประเทศแคนาดาในปีนั้นเนี่ยครับมีพายุสนามแม่เหล็กเกิดขึ้นเนาะซึ่งเหตุการณ์นั้นนะครับได้ส่งผลต่อระบบจ่ายไฟฟ้านะฮะของประเทศแคนาดาเป็นวงกว้างเลยนะฮะทำให้รัฐควิเบกนะฮะมีเกิดไฟดับยาวนานต่อเนื่องกว่า 9 ชั่วโมงซึ่งไม่ใช่เวลาน้อยๆเลยทีเดียวนะฮะแต่นั่นก็ยังไม่ใช่เหตุการณ์ ที่รุนแรงที่สุดนะฮะที่เราเคยเจอนะฮะจากกิจกรรมของดวงอาทิตย์เนาะ ที่รุนแรงที่สุดเนี่ยครับคือเกิดขึ้นในปี 1859 นะครับหรือเมื่อประมาณ150 กว่าปีมาแล้วนับเป็นเวลาที่ยาวนานพอสมควรครับ <laughs> ในขณะในตอนนั้นเนี่ยเราก็อาจจะนึกไม่ออกว่าเรามี เขาเรียกว่าเทคโนโลยีอะไรนะ
เทคโนโลยีอะไร เออ
ที่พายุสนามแม่เหล็กเนี่ยมันจะส่งผลกระทบได้นะฮะในตอนนั้นมนุษย์ยังไม่มีหลอดไฟไม่มี โทรศัพท์ก็ไม่มีมีแค่อย่างเดียวครับซึ่งคือโทรเลข นะฮะ ใน วันหนึ่งในปี 1859 นะฮะอยู่ๆเนี่ยโทรเลขทั้งโลกก็ใช้การไม่ได้มีรายงานมาในหนังสือพิมพ์นะฮะว่า คนเขาเรียกโอเปอเรเตอร์แล้วกันโทรเลขในยุคนั้นนะฮะถูกไฟช็อต
อืม
ซึ่งโทรเลขตอนนั้นนะฮะใช้แบตเตอรี่แบบง่ายๆ เนาะในแบตเตอรี่แบบว่ายุคดึกดำบรรพ์ที่ผมใช้คำนี้แล้วกัน เนาะซึ่งโอเปอเรก็ทำโอเปอเรเตอร์แบบ โดนไฟช็อตบาดเจ็บได้แล้วก็มีรายงานว่าขนาดแบบว่าเคยมีคนเหมือนว่าในช่วงที่เหตุการณ์พายุสนามแม่เหล็กเกิดขึ้นนะมีคนลองถอดแบตเตอรี่ออก
บาดเจ็บอะ เออ อืม
โทรเลขก็ยังใช้ได้
ซึ่งแสดงว่าความรุนแรงของตัว Geomagnetic Storm อะมันสูงมาก
มันสูง มันสูงมากใช่ครับเนาะซึ่ง ในอดีตเนี่ยก็ไม่มีใครรู้หรอกว่าเอ้ยเหตุการณ์นี้มันเกิดจากอะไรเขาก็คิดว่าเป็น
อืม
ความปั่นป่วนที่เกิดขึ้นภายในตัวของภายในโลกเองไม่ได้เกี่ยวอะไรกับดวงอาทิตย์นะฮะแต่ในปัจจุบันเรารู้ว่ามันเกี่ยวกับดวงอาทิตย์เพราะว่าบันทึกของคุณริชาร์ดแคริงตัน นะฮะซึ่งคุณริชาร์ดแคริงตันเนี่ยฮะเขาได้สังเกตเห็นจุดดับของดวงอาทิตย์นะฮะเขาได้บันทึกไว้ว่าในปี 1859 เนี่ยฮะดวงอาทิตย์มีจุดดับเกิดขึ้นนะฮะ ที่ใหญ่อย่างน่าประหลาดใจ
เขาบอกว่าใหญ่กว่าดาวพฤหัสทั้งดวงอะ
ใช่
ใหญ่มาก
ใช่แต่คุณแคริงตันเองก็ไม่รู้นะฮะว่ามันเกี่ยวพันอะไรกันแต่เขาก็บันทึกเราก็เลยบอกเลยว่าอ๋อเหตุการณ์ที่โทรเลขดับทั่วโลกตอนนั้นเนี่ยเกิดขึ้นเพราะพายุสนามแม่เหล็กนะฮะที่น่าสนใจก็คือนอกจากที่เกิดโทรเลขดับแล้วก็ยังมีรายงานของการพบเห็นแสงออโรราด้วยเหมือนกับที่เราตื่นเต้นกันเมื่อเดือนก่อนเนาะแต่ในตอนนั้นนะฮะคือที่อังกฤษนะฮะเขาก็มีหนังสือพิมพ์รายวันกันแล้วในหนังสือพิมพ์ฉบับหนึ่งนะฮะเขียนว่าแสงออโรราที่เกิดขึ้นตอนกลางคืนเนี่ยสว่างจนถ้าคุณเดินออกมานอกบ้านเนี่ยคุณอ่านหนังสือพิมพ์ได้เลย
อืม
ตอนกลางคืนแบบไม่ต้องเปิดไฟอะไรเลย
อืม สว่างมาก
ใช้แค่แสงออโรราเนี่ยอ่านหนังสือเห็นดูรู้เรื่อง มีรายงานว่าลงมาถึงหมู่เกาะแคริบเบียนเลยครับ นะฮะคือใกล้เส้นศูนย์สูตรมากๆซึ่งในตอนนั้นทุกคนก็แบบตื่นตาตื่นใจกันซึ่งมันก็เกิดอยู่เป็นปกติอยู่แล้วตามสถิตินะฮะพายุขนาดใหญ่แบบเนี้ยจะเกิดขึ้น
อืม
ทุกๆศตวรรษหนึ่งเนี่ยจะเกิดขึ้น 1-2 ครั้ง
อืม
นะฮะ เนาะแต่อย่าง สเกลระดับเนี้ยมนุษย์ยังไม่ได้แบบว่าเผชิญอีกเลยนับตั้งแต่เมื่อ150ปีที่แล้ว
อืม
นะฮะดังนั้นภายในศตวรรษที่21เนี่ยเรียกได้ว่าเราก็มีโอกาสที่จะเจอพายุครั้ง ใหญ่ได้อีกครั้งหนึ่งเหมือนกัน
เจอแน่นอนอยู่แล้วดีกว่า
เนาะ เรียกว่าแน่นอนเนาะเพราะว่ามันเป็นเรื่องปกติที่เกิดขึ้นดวงอาทิตย์
อยู่ที่ว่าเรา อยู่ที่ว่าเราจะอยู่เขาเรียกว่าอะไรฝั่งเดียวกับดวงอาทิตย์หรือเปล่าที่มันระเบิด
ใช่ฮะอย่างปี2012เนี่ย
อืม
ที่จริงมีการระเบิดมวลสารโคโรนาเกิดขึ้นนะแต่มันเฉียดโลกไปแบบนิดเดียวจริงๆ
อืม
ถ้าเกิดว่าตัว มวลสารโคโรนาตอนนั้นนะฮะมาปะทะเข้ากับโลกในปี2012นะฮะเขาบอกว่ามูลค่าความเสียหายที่เกิดขึ้นนะฮะจะเหมือน โดนเฮอริเคนเนาะแคทรีนานะฮะ7ลูกพร้อมกัน
ทั่วทั้งโลก
ใช่
เอาบอกว่าอาจถึงขั้นว่าอารยธรรมของมนุษย์อะล่มสลายเลยถูกไหม เพราะว่าเราไม่มีไฟฟ้าใช้เราไม่มีอุปกรณ์เครือข่ายขนาดใหญ่ใช้
ใช่ คือ ไม่ถึงกับล่มสลายอันนี้คือในกรณีที่เราไม่ได้เตรียมตัวแต่นี่ก็คือเรื่องของการจัดการความเสี่ยงแหละ
อืม
นะฮะเพราะว่าทุกคนรู้เหมือนกันวิศวกรรู้ว่าโลกเรามีความเสี่ยงที่จะโดนซึ่งเอาจริงๆวิธีการที่จะปกป้อง อุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์ของเราจากพายุสนามแม่เหล็กเนี่ยง่ายๆเลยฮะถอดปลั๊กมันซะ
ใช่ใช่ใช่
ถอดปลั๊กปิดเครื่องนะฮะอย่างไฟฟ้านะฮะแต่พวกนี้เราสามารถตรวจ เขาเรียกว่าพยากรณ์ล่วงหน้าได้เป็นวันไม่ใช่พยากรณ์เรารู้เลยดีกว่าว่าถ้าสมมติ ดวงอาทิตย์เนี่ยพื้นผิวดวงอาทิตย์มีการปลดปล่อยมวลสารโคโรนาออกมาปุ๊บคนบนโลกจะรู้แล้วอ่ะมันจะเข้ามาปะทะโลกในอีกเท่านี้เท่านี้
กี่ชั่วโมง
เราอาจจะต้องมีมาตรการแบบว่านัดกันหยุดจ่ายไฟ
ใช่
ในเวลาไหนหรือเปล่าซึ่งจริงๆตอนนี้ในหลายหลายประเทศที่ ดูกันก็มีการแบบว่าเตรียมแผนการรับมือนะฮะอย่างประเทศไทยก็มีประชุมการเตรียมแผนการรับมือเรื่องของพายุสนามแม่เหล็กเหมือนกัน นะฮะเรียกได้ว่าทุกประเทศมันก็เตรียมตัวเนาะเพราะว่าทุกๆปีที่มันผ่านไปเนี่ยโอกาสที่จะเกิดขึ้นก็จะมากขึ้นเรื่อยๆนะฮะเนาะซึ่งตอนนี้เราเลยเกณฑ์ค่าเฉลี่ยมาแล้ว นะฮะซึ่งมันจะครบรอบของมันเนี่ยคือช่วง ปี2050เนาะโอกาสเนี่ยเรียกได้ว่าเป็นครึ่งๆเลย เป็น 50-50 เลยด้วยซ้ำที่จะเกิดขึ้น นะฮะต้องมาดูกันว่าแบบถึงตอนนั้นมนุษย์เราจะหาทางรับมือยังไงแต่ค่อนข้างมั่นใจกับ เขาเรียกว่าไว้ใจวิศวกรมนุษย์แล้วกัน
วันนี้ เออ
นะฮะ
ซึ่งผมเชื่อว่าจริงๆประชาชนไม่ต้องกลัวหรอกเรื่องพวกนี้มันเป็นเรื่อง
เป็นเรื่องของรัฐ
ไม่ใช่เรื่องของรัฐอย่างเดียวแต่ว่าเขาเรียกว่า
ของอะไรครับ
มันเป็นเรื่องของหน้าที่ของการไฟฟ้า
ใช่ของไฟฟ้า
ที่เขาต้องจัดการแหละเนาะ
ใช่
ก็สำหรับท่านผู้ฟังท่านไหนที่อยากติดตาม การพูดคุยแบบพวกเรากันอีกเนาะ ก็สามารถติดตามรายการ Starstuff เรื่องเล่าจากดวงดาวได้ในทุกช่องทางของ Thai PBS Podcast นะครับ วันนี้ผมอิงเจรศินอัศวกุล
ครับส่วนผมนิกชินพงษ์เลี่ยนพาณิชย์
ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
Starstuff เรื่องเล่าจากดวงดาว The Space TH